เธอจะมาตำส้มตำเหรอ นี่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 จานฉันอยู่นี่นะ
ก็เรื่องของผม
เอาให้ฉันด้วยสิ ยกจานฉันไปด้วย ยัง ยัง ยังจะปูนไปเบิ่ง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  มาเอาจานฉันไปด้วย
ทุกคนเห็นหรือยังว่าใครเป็นนางร้ายนางมาร
เอาไป
นางมารชัดๆ
เบิ่งมันเว้าหัน มาแล้วกินเลยเหรอ มีผักด้วยนะ มีผักแอมด้วย ลูกก็สนใจแต่มังหง บ่สนใจอย่างดอก สนใจแต่มังหง ไข่เจียว ข้างล่างก็จะมีเส้น เอาแต่ส้อมมาช้อนบ่เอามา
เอาทำไม
เวลาอยากใช้ช้อนทำไง
จะทำอะไร
ตัก
ตักอะไร
ตักของกิน
ตักอะไรล่ะ
นั่นไง ส้มตรงส้มตำ แล้วก็แกงจงแกงจืดนี่
นี่ไง
เอาส้อมตักเหรอ มักแต่แท้ผัดเส้นหมี่นี่ เสียดายบ่มีถั่วงอก ตามที่จริงถ้ามีถั่วงอกนี่ รสชาติสิพอดีเลย
อืมเขาตักส้มตำให้มา
ไม่ กินซะ มีประโยชน์นะ
มันก็จะตักให้เพิ่นไง
ให้ลูกกินซะ มันมีประโยชน์ต่อลูก ลูกกินแล้วจะได้ผิวสวย ผิวดี น่ารักขึ้นกว่านี้ <laughs> ไม่จริงเหรอ กินผักนี่ก็จะได้ผิวดีเหมือนกัน ถ้ากินผักเนี่ย เนี่ย ผักต่อหน้าต่อตาเนี่ย ทำไมถึงไม่กินเลย
ไหน
นี่
ไหนไม่เห็น
นี่
ไหนอะ
นี่
ไหน ไหนอะ
เห็นยัง
ไม่เห็น ไปไหนอะ
<laughs> เห็นยัง
ไหนอะ
โอ้ย อาจจะยังไม่เห็นได้ไง ผักเต็มจานเลยเนี่ย ไปเฉย
อืม
อิ่มไวแท้ มันยังบ่เมิดเลย ตำบ่ได้เผ็ดเลย
เขารู้ว่าเพิ่นกินหมด
ไม่หมด ไม่กินช่วยกันเลยนะ
เขากินมาแล้วเมื่อกี้นี้
กินอะไร
ต้มเส้น
กินตั้งแต่ตอนประมาณแปดโมงเก้าโมง
ไม่ใช่ กินตอนสิบเอ็ดตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ใช่เหรอ ตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงนั่น อันนี้เขาทำมาให้กินตอนประมาณแปดเก้าโมงข้าวเช้า
ไม่ใช่ เขาตื่นแปดโมงกว่าจะเก้าโมงแล้วเขาจะกินได้ยังไง
เหรอ อันนี้ข้าวเที่ยงไหน เขางงมากเลยลูกอิ่มไว
ก็ข้าวเช้ากินตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงข้าวเที่ยงกินตอน
ตอนไหน
ตอนเที่ยงตรง มันจะ กินหมดได้ยังไง
เขางงมากเลยวันนี้ลูกกินเหลือ ปกตินี่
ปกติเพื่อนนี่แหละกินหมด
ปกตินี้ลูกจะสวบหมดเลยนี่โดยเฉพาะส้มตำนี่
ไม่ใช่
ลูกจะไม่เหลือแบบนี้นะส้มตำปกตินะ
ไม่ใช่ปกติเพื่อนกินหมด
อันนี้เนี่ย ลูกกินเหลือนี่เป็นไปได้ เขาก็ยังว่าเป็นไปได้เหรอลูกกินเหลือนี่ ปกติลูกสิสวบเอาสวบเอา ใช่ไหม ไม่ใช่ตรงไหน มีหลักฐานทุกอย่างไม่ใช่ตรงไหน อิ่มแล้วจริงๆนะ โอ้ อิ่มก็อิ่มซะเถอะ นางลาเอ่ย อิ่มแล้วก็เตรียมตัวไปเรียนต่อนะคะ จะมาใส่หัวหยังยังเรียนบ่จบเลย
อะไรต้องนอน
จะมานอนหยัง
นอนพักผ่อน
มันจะเป็นดินพอกหางหมูแล้วนะจะมาพักผ่อน
ไปนอนตื่นมาก็เรียนดิ
ไปเตรียมตัวเรียน
ไม่จะนอน
เตรียมตัวเรียน
ไม่
เตรียมตัวเรียน
ไม่
ไม่แซ่เท่านั้น
ไม่
เตรียมตัวเรียน
ไม่
ไม่จริง
ไม่
ไม่จริง
ไม่
ไม่แซ่ค่ะ ถ้าไม่เรียนนะคะ
ไม่
ไม่นะถูกแล้ว ไม่แซ่ใส่ดากค่ะ
เดี๋ยวไปนอนก่อน
เบิ่ง เบิ่ง
นอนก่อนนะ
เบิ่งเบิ่ง
นอนก่อนนะ
เบิ่ง เบิ่ง ปิดพัดลมตัวนี้ด้วย
ปิดไฟก่อน
เบิ่ง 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 มันไปหาหม่องนอนพุ่นพวน นอนอีหลีเว้ย